ออกพรรษาและเข้าพรรษา ผมก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะรู้ก็ขอให้มาสักวันพระหนึ่ง วัดหนองเต่าเรามีการทำบุญทุกวันพระไม่ขาดไม่หยุด แล้วก็มาคำนวณเอากันแล้วกันว่าจะมากจะน้อยยังไง แต่เราก็เห็นแล้วนะครับว่า ศรัทธาสาธุปฏิตาของสาธุชนพุทธบริษัทเนี่ย ไม่ห่างหายไปไหน ที่มานี่ก็ไม่ใช่เฉพาะจะต้องเป็น ญาติโยมบ้านหนองเต่าอย่างเดียว มีญาติโยมจากที่อื่นมาด้วย เพราะว่า ของ เราจะคุยได้เลยว่ามาวัดหนองเต่าแล้ว คือคนหนองเต่าเนี่ยไม่แรงน้ำใจ เราจะช่วยเหลือกัน ที่ผมบอกว่า ชาวบ้านหนองเต่าไม่แล้งน้ำใจเพราะอะไรครับ เรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ช่วยเหลือทุกคนเห็นเดินทางเข้ามาในวัดหนองเต่าเนี่ยเราก็ดีใจแล้ว อย่างเช่น สถานที่ตั้ง เรื่องของดอกไม้ธูปเทียนข้าวสารอาหารแห้ง นี่เราก็ต้องช่วยเหลือกัน ผมมาเมื่อเช้านี้ว่าผมมาเช้าแล้วยังสู้ของคนที่ใกล้ชิดวัดไม่ได้ เขามาก่อน คืองานสำคัญเนี่ยพ่องานเนี่ยต้องมาก่อนแต่เมื่อเช้านึกอายเหมือนกันว่าผมมาช้าไปเป็นลำดับที่สามทุกอย่างนะมารอบและรอบอุโบสถแล้ว ก็ต้องขออนุโมทนาด้วยนะครับทุกท่าน และโดยเฉพาะแล้ว เราจะต้องจัดแบบนี้ทุกปี ถึงผมจะสังขารไม่ไหวหรือจากไปแล้วก็ตามแต่ ก็ฝากเอาไว้กับสาธุชนรุ่นหลัง ขอให้ท่านได้ ร่วมกัน เรียกว่าบำรุงศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรือง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทุกท่านได้เคยเห็นท่านไหม ไม่มีใครเห็นหรอกครับ นอกจากภาพจำลองกับเทวรูป ที่ได้สถิตอยู่ที่นี่ปางต่างๆมาจากพระองค์ท่านนี่เอง ที่เราได้เห็น เพราะว่าตอนนี้เดินทางมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีแล้ว ไม่มีโอกาส ทุกคนนั้นอายุที่มาอยู่ที่นี่ หนึ่งร้อย ปีไม่ เพราะว่าอายุอานามของทุกคนนั้นบางทีสังขารไม่อำนวยให้ ก็ร่วมอนุโมทนากับลูกหลาน ให้ลูกหลานนำมา ตอนนี้รอบที่สองมาถึงทางด้านทิศเหนือของอุโบสถแล้วครับ อีกสักครู่หนึ่งจะเลี้ยวขวาเข้ารอบที่สาม แล้วเดี๋ยวให้ทาง คุณนิคมคนมั่น เตรียมบาตรน้ำมนต์เอาไว้ให้กับหลวงพ่อบุญปัญญาวโรด้วยครับ
เราใส่แล้ว
พร้อมทั้งที่พรมน้ำมนต์
ต้อง เอาเอาเอาอะไรต่อ
รอบที่สาม จะพรมน้ำมนต์ออกหน้าออกหน้าท่านเจ้าอาวาสตามหลังของ พระตามหลังคณะพราหมณ์ที่อัญเชิญราชรถครับ
ที่เหลือก็ รวมหมดเลยไง
เออรวม
รวมหมด
นี่แหละครับ
รอบนี้รวม
เวลานั้นไวเหลือเกิน
รวมทุกอย่างไง
สามรอบนี่เราใช้งานกันไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเพราะเราเริ่มกันตั้งแต่ แปดโมง สามสิบนาที
เอาตั้งสิลูกเดี๋ยวมันกิ้ง กระป๋องเอาตั้ง เอาตั้งกระป๋องอ่ะ
มีเจ้าของโรงทานเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ ก็ ที่เก้าก็คือเรนูมุกมุก กับทาง ครอบครัวไอศครีมที่สิบคุณสมศักดิ์คุณพรทิพย์แซ่ตัน พร้อมทั้งทีมงานครับผลไม้ขนมหวานมีมาแล้วนะครับสิบท่านจากการโรงพิมพ์ไอโรงทานตอนนี้เลี้ยวมาเข้ารอบที่สามแล้วครับ คุณนิคมอยู่ไหม สงสัยไม่อยู่ไม่อยู่เปลี่ยนครับเป็น
หนูก็ใส่ดิ
เป็นคุณมานพ มารับบาตรน้ำมนต์ไปให้อ่านี่คุณคุณดอกรักก็ได้รับบาตรน้ำมนต์ไปให้ทางพ่อพราหมณ์สมบูรณ์ศรีวิไล
บ้านเรา
จะได้ทำการถือบาตรน้ำมนต์
ใส่แล้วไงครบแล้ว
รอบที่สามนี้เป็นอาหารแห้งครับ รอบที่สามเป็นอาหารแห้ง ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วท่านจะขึ้นบนศาลาก็ขอเชิญ รอบที่สามเดี๋ยวพ่อพราหมณ์รอนิดนึงรอรอหลวงพ่อสมบุญปัญญาวโรนิดนึงนะครับท่านได้ลงมาแล้วให้ท่านเดินตามหลังราชรถออกหน้าท่านพระอธิการสมจิตสมจิตโตพรหมน้ำมนต์ ขอนิมนต์หลวงพ่อสมบุญครับแล้วก็มีคุณพ่อพราหมณ์ สมบุญศรีวิไล ท่านเป็นผู้ที่ถือบาตรน้ำมนต์ ออกหน้าทางด้าน พระอธิการสมจิตครับนั่นแหละครับถูกต้องแล้วครับ เราได้รับน้ำมนต์กัน เพื่อเป็นสิริมงคล และทุกท่านที่มาทำบุญ วัดหนองเต่าในท้องพรรษา เราก็มีน้ำพระมนต์ประพรมให้หลังจากที่พระเริ่มให้พรเพื่อให้ท่านนั้นมีอายุยืนยาวนานเพราะว่าบท มงคลสูตรต่างๆขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นน่ะ เป็นบทที่เรียกว่า เป็นมงคลทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยศวัฏโก พลวัฏโกนี่คือให้ทุกท่านมีพลานามัยที่แข็งแรงกำลังวังชาที่ดีจะได้ช่วยกัน จะลงซึ่งพุทธศาสนาเอาไว้ถ้าหากว่าญาติโยมไม่สมบูรณ์ ไม่แข็งแรงศาสนาก็คงเดินทางได้ไม่เต็มที่ ตอนนี้รอบที่สามแล้วนะครับ กับเลี้ยวขวามาแล้ว ทางด้านทิศใต้ทางด้านของวิหาร ญาติโยมก็มองดูเต็มที่ และท่านที่ใส่เรียบร้อยจะขึ้นบนศาลาการประเรียนก็ขอเชิญครับ หรือว่าท่านมีธุระส่วนตัวก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย ขอให้ทุกท่านนั้นมีพลานามัยที่แข็งแรงครับ
มันมีขา มันเดินได้ เห็นไหม
ขออนุโมทนาการกุศลและเจตนาทั้งหลาย ของทุกท่าน จงเป็นพลปัจจัยให้ท่านทั้งหลายนั้นมีความสุขกายสุขใจ มีสติปัญญาแตกฉาน มีศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไป ความสุขความปรารถนาความสมหวังในชีวิต ถ้าไม่เหลือวิสัยแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสำเร็จ จงประสบแต่ผลสำเร็จ จงประสบแต่ผลสำเร็จ ด้วยพระรัตนตรัยจำรัสล่า อีกทั้งทวยทาเทพผู้เป็นใหญ่ จงมาพิทักษ์ให้ท่านทั้งหลายเบิกบานใจ เจริญในจตุรทิศ ประสิทธิกประสิทธิพร ให้อายุยืนนานเนิ่นเกินกว่าทวี วันนชวีผุดผ่องสโมสร เสวยความสุขทุกทิวาสถาพร พระธรยืนยงดำรงนาน จะคิดหนึ่งจะคิดถึงสิ่งใดขอให้คิดให้สมความอารมณ์คิด ท่านทั้งหลายญาติมิตรเคารพรักสมัครสมาน เป็นที่ที่เป็นราคีอย่ามีพาน ขอให้ท่านมีความสุขสำราญทั่วกันเทอญ ขออนุโมทนาทุกท่านนะครับ ในวันนี้ รอบที่สามของเราก็จวนจะ เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางด้านทิศตะวันตกแล้ว ญาติโยมทุกท่านได้ตั้งใจ ใส่บาตรอย่างเต็มที่ จะมองย้อนกลับไปทางด้านทิศตะวันออกของอุโบสถ ตอนนี้เตรียมแล้วครับ เพราะว่าท่านใส่บาตรกันหมดแล้วทั้งสามรอบ ทั้งดอกไม้ธูปเทียน ปัจจัยข้าวสารอาหารแห้ง จบหมดแล้ว ท่านก็จะขึ้นสู่ศาลาการประเรียนขอเชิญครับ อาจจะร่วม นำน้ำมนต์ในท้องพรรษาจะมีอ่างน้ำมนต์อยู่ในอุโบสถก็ขอเชิญส่งลูกหลาน นำขวด ที่เป็นขวดว่างเปล่านำมาใส่ไปได้ครับ
เอาสิเอาซื้อไว้ก่อน
พ่อพราหมณ์เดี๋ยวเบรกตรงนั้นก่อนก่อนจะเลี้ยวขวาเพราะว่าตอนนี้รอบสุดท้ายเนี่ย พระภิกษุสงฆ์รองจากท่านเจ้าอาวาสเนี่ยรู้สึกว่าจะรับศึกหนักหน่อยรอนิดนึงนะครับรอหน่อย เพราะว่าทุกท่านมาแล้ววันนี้ต้องทำบุญให้หมด เอาไว้ให้เพียงแค่ลูกหลานกินเท่านั้นเองเพราะลูกหลานนั้น เห็นพระฉันเห็นพระ ทานข้าวก็อยากจะทานบ้าง ก็ต้องเว้นไว้ให้นะครับ เราเห็นว่าทุกท่านนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ท่านบอกไว้ว่าบุญอยู่ที่ไหน บุญอยู่ที่ใจกับใบหน้า ถ้าหากว่าใจสั่งมาเนี่ยว่าอันเนี้ยบุญเป็นบุญที่ดีที่สุด ใบหน้าก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายด้วยอัธยาศัยที่ดีท่านยังบอกว่าบุญตรงเนี้ย ไม่มีใครมากำหนดให้หรอกหนักจากตัวของเราเอง บุญเดิมเสริมส่งให้ก็มีที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วนะครับ และต่อมาก็คือสุขโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญเท่านั้นที่จะนำสุขมาให้ ทุกท่านกลับไปบ้านก็จะมีความสุขวันนี้ได้มาร่วมตักบาตรเทโวโรหณะ กับทางวัดหนองเต่า แล้วก็มีสถานที่ให้ท่านยืนกันอย่างเรียบร้อยดูได้สวยงามทุกอย่างประดับเขาเรียกประทับใจทุกคนไม่มีใครหรอกครับที่มาแล้วจะบอกว่าแหมมาแล้วไม่ประทับใจผมยังไม่เคยได้ยินตรงนี้เลยว่ามาวัดหนองเต่าแล้วแหมไม่ประทับใจเลยอย่างนั้นอย่างนี้ก็อยากได้ยินคำนี้แหละครับเราจะได้เอามาแก้ไขแต่ก็เราไม่ก็ยังไม่ได้ยินเลยในฐานะที่ผมได้ ชักชวนทุกท่านแล้วก็มีญาติโยมกรรมการชักชวนกันมาตักบาตรเทโวเนี่ยยังไม่ได้ยินคำนี้ ได้ยินแต่คำว่าเป็นที่น่าปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง คืองานทุกอย่างถ้าหากว่าไม่มีผู้ที่จะ ชี้แจงแนะนำและช่วยเหลือให้ท่านมาตั้งกันเองมาจัดกันเองเนี่ยถึงจะเป็นคนวัดหนองเต่าก็ตามแต่ทุกท่านนั้นก็จะมีการว่าเคอะเขินเอาพ่อพราหมณ์จ๋าเบรกก่อนจ้ะเบรกก่อนเบรกก่อนตอนนี้เป็นรอบที่รอบสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่ารอบกลวยเนี่ยเบรกก่อน มาดูแล้วบางทีองค์ข้างหลังต้องช่วยด้วยนะครับกรรมการอย่าให้เต็มบาทเดี๋ยวหลุดมือท่านไปลำบาก ช่วยถ่ายก่อนเลยนั่นแหละครับถ่ายออกมาเสียก่อน เพราะว่าดูแล้วญาติโยม ไม่นำเอากลับแล้ว แล้วก็พี่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่ง กรรมการที่เราแต่งตั้งชั่วคราวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็กก็ตาม อ่ะน้ำมนต์มีข้างในนะครับ พอเสร็จงานปั๊บเนี่ยท่านมีรถปิกอัพมาเนี่ยท่านจะช่วยกันขนโต๊ะเก้าอี้เข้าสู่ยังสถานที่ให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องมาเรียกว่าโอ้โหถึงเวลาแล้วไม่มีคนเก็บต้องสั่งคนนั้นสั่งคนนี้ไม่มีครับตั้งแต่จัดมาเนี่ย เป็นสิบสิบปีมาแล้วตั้งปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบแปดหรือสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยที่จัดตักบาตรเทโวมา ก็ไม่มีได้ยินหูว่าเข้าหูว่าแหม ขนมาแล้วไม่เอากลับกันไม่ใช่ครับทุกท่านช่วยกันหมดท่านมีรถปิกอัพมาเนี่ยหรือมีซาเล้งมาเนี่ยใส่ซาเล้งกลับที่เดิมเอามาจากตรงไหนกลับจากที่ตรงนั้น นี่คือจุดสำคัญของวัดหนองเต่า เป็นจุดที่ดึงดูดให้บรรดาญาติโยมได้มาวัดหนองเต่ากัน มาแล้วก็ได้พบปะทุกท่านหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เอาเบรกอีกนิดนึงครับพ่อพราหมณ์จ๋าเบรกก่อนพ่อพราหมณ์ทั้งห้า เพราะว่ายังมีท่านพระธิการสมจิตรูปเดียวที่ยังเดินหลงไปยังข้างหลังยังอยู่อีก อีกเท่าไหร่อีกสี่รูป ยังไม่ไปทางไหน ยิ่งองค์สุดท้ายเนี่ยท่านตัวเล็กด้วยครับคอยนิดนึงครับคอยนิดนึงใจเย็นๆพ่อพราหมณ์ อาหารก็ทานแล้วนี่ไม่ต้องไปทางไหนเดี๋ยวไปทานมื้อกลางวันกันอ้อต้องโมทนากับครอบครัวมาคำจันทร์ด้วยนะครับ คุณประเด็จคุณลั่นทมมาคำจันทร์และลูกๆได้จัด อาหารเบาๆข้าวต้มมาถวายพระ แล้วก็โฆษกกับคณะพราหมณ์ผู้ที่ช่วยเหลือก็ขึ้นไปทานมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปทานต่ออีกเพราะข้าวต้มเป็นของโปรด เนี่ยคุณวรรณพรหัวเราะ ทุกท่านที่ยังไม่ได้รับน้ำมนต์จากหลวงพ่อสมพุทธปัญญาวโรนะครับมาได้เลยครับไม่ต้องนั่งครับลุกขึ้นยืนนั่นแหละเอาแค่พนมมือพอหรือว่ามือท่านยังถือของอยู่ก็แค่ตั้งจิตตั้งใจให้เป็นสมาธิเท่านั้นเอง เรื่อยๆนะจ๊ะพ่อจ๋าพ่อพราหมณ์ทั้งห้าเรื่อยๆมีมีข้างหลังหันดูข้างหลังดูดูกระจกหลังด้วย ไม่ใช่ว่าดูแต่กระจกหน้าไปอย่างเดียวนึกถึงองค์สุดท้ายด้วยครับองค์สุดท้ายเนี่ยทุกทุกปีแหละครับจะรับบวยหมด เพราะว่าญาติโยมไม่เอากลับแล้ว เหลือพอเหลือมากก็ต้อง เขาเรียกว่าเหมาให้รูปองค์สุดท้ายแล้วทีนี้ก็สงสารท่าน รูปท่านเล็กด้วย อ่ะคอยนิดนึงครับคอยนิดนึง น้ำมนต์ท่านใดต้องการครับขอเชิญครับ นำขวดมาใส่ไปได้เลยครับเป็นน้ำมนต์ท้องพรรษา ทั้งสิบสองวันพระด้วยกัน ที่พระภิกษุสงฆ์ลงสู่ยังอุโบสถและโดยเฉพาะแล้ว เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำแรมสิบห้าค่ำแรมสิบสี่ค่ำเนี่ยก็จะมีการลงพระปฏิโมกข์ สิกขาบทของพระภิกษุสงฆ์ทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยจะบรรจุเอาไว้ในกระถางน้ำมนต์อย่างเต็มที่เลย เอาไว้ให้ญาติโยมได้ใช้กัน เสร็จแล้วท่านใดจะขึ้นสู่บนศาลาการเรียนก็ขอเชิญครับ ดอกไม้ที่ประดับประดาราชรถนี่รู้สึกไม่มีการเหี่ยวไม่มีการเฉา สวยงามมากอันนี้เขาเรียกช่างมาลาครับช่วยกันประดับประดาเอาดอกไม้หลายหลากสีมารวมกัน พระพุทธองค์ท่านให้เปรียบเทียบอย่างนี้ ว่าคนบุคคลเราเนี่ยมาด้วยกันหลายชั้นวรรณะแต่เราไม่แบ่งชั้นวรรณะเหมือนประเทศอินเดียเราจะเสมอภาคกันเหมือนดอกไม้เมื่อช่างมาลาเอาหลายหลากสีมาประดับประดาตกแต่งแล้วก็ดูสวยงามก็ขอให้จิตใจของทุกท่านนั้นก็สวยงามเหมือนดอกไม้ ว่าดอกไม้เนี่ยก็มีถึงเจ็ดสีสิบสีด้วยกันแต่ว่าช่างมาลาผู้ที่สันทัดด้านนี้ก็เอามารวมกันแล้วก็มาใส่แจกันเดียวกันเนี่ยดูงามตาไปหมดก็ขอให้ท่านปฏิบัติอย่างนี้ครับจิตใจก็จะผ่องใส เราไม่ต้องไปเลือกที่รักมักที่ชังเหมือนดอกไม้เนี่ยเขาไม่มีเลือกเลยหยิบเข้าไปใส่ถ้วยที่ไหนเขาอยู่ที่นั่น ให้ปนกับดอกไหนก็ได้สีไหนก็ได้เขาไม่เคยรังเกียจรังวอนใครก็ขอให้เป็นแบบนี้นะครับอนุโมทนาทุกท่านด้วย